ทั้งสวยทั้งเก่ง ชาวเน็ตขุดคลิปวิกกี้โชว์ skill speak สี่ภาษา สมฐานะแฟนเวียร์ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงสำหรับกรณีความรักครั้งใหม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังคุณแม่หนุ่มเวียร์ได้เผยโฉมหน้าแฟนสาวของลูกชาย ให้คนทั้งประเทศได้เห็นแล้วนั้น ก็มีชาวเน็ตเริ่มเปิดโปรไฟล์ของฝ่ายหญิงโดยบอกว่า เธอคนนี้ชื่อว่าวิกกี้เป็นผู้หญิงที่สวยเก่งและเป็นเจ้าของธุรกิจ โปรไฟล์ไม่ไก่กาพูดได้หลายภาษาเรียนจบเมืองนอก พร้อมกับยังมีกระแสข่าวลือออกมาอีกว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นจะสละโสดในกลางเดือนหน้าอีกด้วย ซึ่งคนใกล้ชิดของหนุ่มเวียร์ก็ไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธถึงกระแสข่าวลือดังกล่าวอีกด้วย และล่าสุดเหล่าชาวเน็ตไปขุดพบคลิปของสาววิกกี้และนำมาโพสต์ใน TikTok เป็นคลิปที่วิกกี้โชว์ skill การพูดถึง สี่ ภาษา ซึ่งฟังแล้วสำเนียงเป๊ะเวอร์ หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชมในความน่ารักสดใสของสาววิกกี้เป็นจำนวนมาก โดยบอกว่าเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ดูยังไงก็ไม่เบื่อ แถมยังเก่งมากๆ พูดได้หลายภาษาอีกด้วย
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ